ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันลองทำอาหารครั้งแรกจนจุดๆๆจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย ลูกจ๊ะถ้าลูกหิวลูกก็สามารถไปซื้ออาหารได้เลยนะจ๊ะ ถ้าแม่กลับมาจากการทำงานแล้วเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้ค่ะ แม่ของฉันน่ะเป็นเชฟระดับห้าดาวเลยนะ ใช่แล้วล่ะแม่ของฉัน เป็นเชฟที่เก่งที่สุดในเมืองซากุระ ฉันอยากเป็นเชฟแบบแม่ฉันจังเลย โหย ไม่มีอะไรน่าซื้อรับประทาน เอ โอ้ย หน้าผากฉัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปค้นหาสูตรทำสปาเกตตี้ดีกว่าตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ไงได้สูตรทำมาแล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำได้ไหม ครัว ครัวคุณเก โอเค เดี๋ยวเอาตังค์เสร็จแล้วก็ไปร้านมินิมาร์ทไปหาซื้อวัตถุดิบดีกว่า เสร็จแล้วเราก็จะได้รังสรรค์เมนูอันน่าอร่อยออกมาเพราะว่าแม่เราอะเป็นเชฟที่เก่งที่สุดในเมืองซากุระแล้วแหละโอ้โหอาหารอร่อยมากแบบโคตรอร่อยเลย ฉันอยากให้แม่ฉันกลับมาจากที่กลับทำงานเร็วๆจังเลย สวัสดีจ้า พี่คะ ว่ายังไงล่ะจ๊ะ วันนี้หนูจะมาหาซื้อวัตถุดิบไว้ทำสปาเกตตี้ค่ะจะเอาไปทำสปาเกตตี้ เราจ๊ะเลือกหาซื้อเลย เอาไอศครีมไปด้วยเอาเฉาก๊วยชาเขียวเมนูน้ำก็คือเฉาก๊วยชาเขียว นี่ค่ะพี่เจนตาเลตจ้าขอบคุณจ้านี่ค่ะตัง แค่เดี๋ยวกินข้าวปั้นรองท้องก่อนดีกว่าไว้ตายแล้วลืมเอาวัตถุดิบ นี่ค่ะขอวัตถุดิบนะคะจ้า โอเค ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำอาหารนี่มันเป็นเมนูแรกที่ฉันทำในชีวิตของฉันเลยนี่เย้เย้ โอเค อืมฉันจำสูตรไม่ค่อยได้แต่ก็ช่างมันเถอะทำไปเดี๋ยวมันก็อร่อยเองนะ โอเคเอาอันนู้นอันนี้เอะแต่ว่าสปาเกตตี้เขาต้มหรือทอดวะ ทอดก็ได้แหละมั้งฉันจำไม่ค่อยได้โอเคจุดแก๊สเอ๊ะทำไมรู้สึกว่า ทำไมแก๊สมันแบบอืมแก๊สมันเยอะผิดปกติวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันไฟมันเยอะผิดปกติและโอ้ยเอาไงดีไฟไหม้บ้านเราแน่นอนโอเคเราก็ต้องเอาน้ำมาราดเฮ้ยฉันไม่รู้แหละต้องเอาน้ำน้ำดับไฟได้โอเคเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำใส่ถ้วยมาใส่มือเราสิโอเคกำน้ำเอาไว้อย่าพึ่งโอ้ยราดเชียงโอ้โห ไฟก็ยังไม่ดับยิ่งแบบยิ่งไหม้กว่าเดิมเอาไงดี โอ้ยโอ้ย ฉันต้องโทรแจ้งกู้ภัยแล้วแหละนักดับเพลิงสิโอเค ต้องโทรไปแล้ว แม่ฉันต้องด่าแน่ๆอุ้ยโอเคพี่คะพี่บ้านหนูไฟไหม้เร็วๆต้องรีบมาดับโอเคน้องออกมาอยู่นอกตัวบ้านก่อนค่ะโอเคโทรแล้วเขาบอกว่าให้ออกไปรออยู่นอกบ้านเราต้องรีบวิ่งไปทำไมรู้สึกอือหือดูสิควันมาโอ้โห ทำไมไฟมันลุกลามไปเร็วจังเลยล่ะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยวันนี้ก็นึกว่าไม่มีใครจะโทรมาซะอีก ดูสิใส่ชุดซันตาคลอสมาเพราะว่าชุดนักดับเพลิงฉันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ต้องรีบไปซะแล้วบ้านไฟไหม้โอ้ย
โอ้ยขี่รถดีๆหน่อยเดี๋ยวร้านซ่อมฉันมันจะพัง
โอเคโอเค คุณผู้หญิงครับหลบก่อนครับค่ะเกือบไปแล้วคุณผู้หญิงถ้าไม่หลบนะคงได้ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเอ๊บ้านหลังนั้นหรือเปล่านะ ใช่แล้วใช่แล้วบ้านหลังนี้ นักดับเพลิงมาแล้วในที่สุด โอเค
ไว้ stop ค่ะมันน้ำมันโดนหนูโอ้ยเสื้อผ้าหนูเปียกหมด
โอเคงั้นฉีดอยู่ตรงไหนดีหลบไปนะ หลบไปเดี๋ยว มันจะโดนโอเค ระวังกันด้วยล่ะ โอ้โหบ้านไฟไหม้มากเลย เอ็มหวังว่าแม่จะไม่รู้นะ แต่ฉันว่าน่าเป็นข่าวดังแล้วแหละโอ้ย เอ๊ะ ได้ข่าวมาว่าบ้านไฟไหม้ต้องรีบกลับบ้านซะหน่อยแหละดีนะวันนี้เลิกงานเร็วอุ้ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย บ้านฉันไฟไหม้เหรอไม่รู้เหมือนกันได้คน เขาพูดว่าเหมือนบ้านฉันน่ะไฟไหม้ ฉันได้ยินลูกค้าพูดมาประมาณแบบเนี้ยต้องรีบกลับบ้านไปแล้วโอ้โห
ไฟไหม้จริงๆด้วยแฮะ โอเค มีใครเป็นไรไหมลูกแม่มาแล้ว เป็นไรหรือเปล่า <gasps> แม่แม่มาเร็วจังเลยเนี่ย นี่ลูกทำยังไงให้บ้านไฟไหม้นะ เอิมหนูก็ ทำอาหารยังไงล่ะคะ นี่แม่บอกแล้วว่าอย่าทำรอให้แม่กลับมาบ้านก่อนค่อยทำแม่ก็หนูไม่รู้ว่าหนูค้นหาสูตรใน YouTube แล้ว หนูไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย แม่บอกแล้ว ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย